ฮวงจุ้ยยุค9ธาตุไฟที่โชคลาภมงคลคือทิศใต้เริ่มตั้งแต่ปี 2567 ถึงปี 2587 รวมระยะเวลา 20 ปี ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่มีหน้าบ้านและสถานประกอบการหันหน้าไปทางทิศใต้ แต่ทำไมในปี 2567 ในช่วงเปลี่ยนถ่ายพลังงานจากยุค 8 เข้าสู่ยุค 9 ผู้ที่มีหน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ประมาณ 90% เกิดสภาวะการเงินติดขัดธุรกิจมีปัญหา มีคดีความฟ้องร้อง ถูกหลอกถูกโกง ปิดกิจการบางท่านถึงขั้นล้มละลาย ต่างกับผู้ที่ได้รับการปรับฮวงจุ้ยแล้ว แทบไม่มีผลกระทบอะไรเลย ขณะนี้เข้าสู่ปี 2568 แล้ว ธุรกิจการงานการเงินของท่านยังรุ่มรุ่มดอนดอนปังปังแป๊กแป๊กเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอาจเกิดจากหลายสาเหตุปัจจัยในทางฮวงจุ้ย ท่านใดยังประสบปัญหานี้อยู่ สนใจปรึกษาฮวงจุ้ยกับอาจารย์โจอี้ สอบถามรายละเอียดได้ทาง inbox เลยนะครับ